นายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับนายอำเภอสันติสุขจัดงานบวงสรวงศาลเจ้าหลักเมืองอำเภอสันติสุขและมอบปัจจัยสมทบทุนสร้างถนนขึ้นลานพระพุทธธรรมรวมใจสันติสุขมงคล เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ที่มณฑลพิธีศาลเจ้าเสาแดนเมืองอำเภอสันติสุขตำบลดู่พงจังหวัดน่าน นายปรัชญาเสริฐลือชานายอำเภอลับแลนายหันชัยชัยวงศ์นายอำเภอสันติสุขนางจินดารัตน์เสริฐลือชานายกกิ่งกาชาดอำเภอลับแลนายศักดิ์ตระกูลเลี้ยงประเสริฐประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยคณะศรัทธาได้เดินทางมาร่วมในพิธีบวงสรวงศาลเจ้าเสาแดนเมืองอำเภอสันติสุขและมอบปัจจัยสมทบทุนสร้างถนนขึ้นลานพระพุทธรวมใจสันติสุขมงคล ในพิธีบวงสรวงในวันนี้เป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมาทุกปีและในวันนี้ตรงกับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ สำหรับศาลเจ้าเสาหลักเมืองอำเภอสันติสุขเป็นแดนเมืองระหว่างอำเภอสันติสุขกับอำเภอภูเพียง คณะสงฆ์อำเภอสันติสุขนำโดยท่านพระครูพิทักษ์นันทคุณเจ้าคณะอำเภอสันติสุขร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอสันติสุขส่วนราชการหน่วยงานท้องถิ่นท้องที่ในอำเภอสันติสุข ได้หารือกับทุกภาคส่วนและได้มีมติสมควรสร้างศาลเจ้าเสาแดนเมืองเมื่ออำเภอสันติสุขเมื่อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2556 และในวันนี้นายปรัชญาเสริฐลือชานายอำเภอลับแลพร้อมคณะได้มอบปัจจัยจำนวน 150,000 บาทเพื่อสมทบทุนสร้างบันไดขึ้นไปกราบนมัสการพระพุทธรวมใจสันติสุขมงคล สำหรับผู้ที่อยากจะร่วมทำบุญสามารถบริจาคได้ที่สภาวัฒนธรรมอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน News24 อเนกคำใจประวินกรรมรายงาน